โห เจ้านี่มันกล้ามาจริงๆ ช่างสุดยอดจริงๆเว้ย เฮ้สุดยอดบ้าเลยล่ะ เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่ามาที่นี่น่ะมีแต่ตายสถานเดียว ไอ้เจ้านี่มันโง่เกินเยียวยา หลันซวนอยู่ในอาณาจักรขั้นที่หนึ่งระดับที่เก้าข้าคิดว่าเจ้าหมอนี่น่ะ คงโดนเล่นตั้งแต่กระบวนท่าแรกแล้ว <laughs> จะถือว่าเก่งมาก ถ้าเจ้านี่รอดจากการโจมตีจากกระบวนท่าแรกของหลันซวนไปได้ ดูเหมือนว่าหลี่ยุนเซียวนั้นเขาจะไม่สนคำพูดของคนรอบข้างที่ต่างดูหมิ่นและเหยียดหยามเขา หลี่ยุนเซียวเจ้าน่ะคิดบ้าอะไรของเจ้าอยู่เนี่ย เจ้ามาที่นี่หลันซวนน่ะจะฆ่าเจ้านะ ใช่แล้วนายน้อยหยุนท่านคิดอะไรของท่านอยู่กันแน่เนี่ย ทันใดนั้นได้มีฝีเท้ารีบเร่งเข้ามา เจ้าของฝีเท้านั้นก็คือ อาจารย์หยุนเซียงของเรานั่นเอง หยุดการกระทำของเจ้าแล้วกลับไปซะหลี่หยุนเซียว เอ๋อาจารย์ลั่ว เอ้ยเอ้ยนั่นอาจารย์ลั่วหยุนเซียงนี่นะ ว่าแต่ว่านางน่ะออกมาจากการฝึกวิชาแล้วอย่างนั้นเหรอ พวกเจ้าทุกคนน่ะฟังให้ดีการประลองนี้ถูกยกเลิกแล้ว เอ๋ ยกเลิกการประลองอย่างนั้นเหรอฮะช่างเป็นขยะที่น่าอับอายของตระกูลหลี่จริงๆฮะขยะก็คือขยะอย่างนั้นสินะ ช่างเป็นเรื่องที่น่าอับอายจริงๆดูเหมือนว่าในครั้งนี้ก็คงไม่แตกต่างกันฮะเจ้านั่นหลบอยู่หลังผู้หญิงอีกแล้วหลี่หยุนเซียวเจ้าน่ะเป็นนักเรียนของข้า ข้าจะไม่ยอมให้นักเรียนของข้านั้นได้รับอันตรายเด็ดขาด เอ๋อาจารย์ลั่ว ข้าน่ะเป็นนักเรียนของท่านจริงๆอย่างนั้นเหรอ ว่าแต่ว่าถ้าข้าเป็นนักเรียนของท่านทำไมท่านถึงไปปกป้องหลันสวนกันล่ะ เอ๊ะ เจ้าหมายความว่าอะไรกัน พวกเจ้าทุกคนนะหลีกทางข้าหน่อย อยู่นิ่งแล้วดูไว้ซะข้าน่ะใช้เวลาไม่นานหรอกในการจัดการเจ้าหลันสวนนั่น เอ๊ะนี่เจ้าหลี่หยุนเซียว อะไรกันเนี่ยในหัวของเขานั้นคิดเรื่องอะไรอยู่กันแน่ ทำไมเขา ถึงได้กล้าเพียงนี้ ทันใดนั้นหยุนเซียงเอง นางได้รีดเลี้ยนพลังลมปราณออกมาดูเหมือนว่านาง เตรียมจะทำอะไรสักอย่าง เอ๋ท่านอาจารย์ลั่วกระโปรงของท่านน่ะเปิดออกแล้ว ถ้าอย่างนั้นในตอนนี้ข้าเองก็ทำได้เพียงแค่ คอยช่วยชีวิตเขาเท่านั้นสินะหลี่หยุนเซียวข้าน่ะขอสัญญาเลยว่าข้าจะปกป้องเจ้าให้ได้ และแล้วทั้งสองนั้นก็ได้เข้าเผชิญหน้ากันสักที ปักไว้นี่ก่อนดีกว่า อีกไม่นานก็คงน่าจะได้ใช้ นี่เจ้าน่ะ มัวนั่งหาว่าแสงอะไรของเจ้าอยู่ เฮ้ โผล่หัวมาได้สักทีนะ ข้าคิดว่าแกน่ะ กลัวข้าแล้วหนีไปถึงไหนต่อไหนแล้ว มามาเดี๋ยวข้าน่ะ จะสั่งสอนเจ้าเอง ฮึมกำหมัดแล้วนะเว้ย ดูเหมือนว่าหลี่ยุนเสี่ยวในตอนนี้นั้น เขาจะสามารถแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าได้แล้ว เอ้ย คนละเรื่องครับ นี่หลันซวน ข้าคิดว่าคำพูดของเจ้าเมื่อครู่น่ะ มันช่วยให้เจ้า ยื้อเวลาการตายออกไปเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะ เอ๊ะ เจ้าเด็กนี่ เข้าสู่ขั้นอาณาจักรขั้นที่หนึ่งแล้วอย่างนั้นเหรอ อะไรกันเนี่ย เมื่อไม่กี่วันก่อน เขาน่ะ ยังไม่สามารถเปิดลมปราณได้เลยด้วยซ้ำ เอ๊ะ อะไรกันวะเนี่ย ไอ้เจ้าขยะนี่ ระดับการบ่มเพาะพลังของมัน เข้าสู่ขั้นอาณาจักรขั้นที่หนึ่งแล้วอย่างนั้นเหรอ บ้านะ ไม่มีทางหรอก ไม่มีทางเป็นไปได้ เฮ้ย กัดฟัน อะไรของมันวะเนี่ย อะไรมันจะก้าวหน้าเร็วขนาดนี้ <laughs> นี่ ไม่แปลกใจเลยจริงๆ ว่าทำไมน้องชายที่น่ารักของข้า ถึงได้พ่ายแพ้กับแก ดูเหมือนว่าแกนะ จะซ่อนพลังเอาไว้จริงๆอย่างนั้นสินะ แต่ว่านะหลี่ยุนเซียว วันนี้นะมันไม่ใช่วันของแกโว้ย หลันซวนนั้น เขาก็ได้ระเบิดพลังของเขาออกมาอย่างเต็มที่ โอ้โห พลังบ้าอะไรจะรุนแรงขนาดนั้นเนี่ย เหล่านักเรียนของสถาบันเจียหลันต่างอึ้งในพลังของหลันซวน <laughs> ดูนั่นสิ ดูเหมือนว่าหลันซวนนั้น เขาจะอยู่ในอาณาจักรขั้นที่หนึ่งระดับเก้า เขาว่านะ หลังจากนี้อีกไม่เกินสองเดือน เขาน่ะ น่าจะทะลวงขั้นไปสู่อาณาจักรขั้นที่สองได้อย่างแน่นอน ท่านดูนั่นสิ ความแตกต่างของระดับพลังเห็นได้อย่างชัดเจน ข้าคิดว่าคงไม่ถึงเสี้ยววิหรอก ที่เจ้านั่นจะโดนบทขยี้อย่างแน่นอน เฮ้ย ข้าก็ว่างั้นแหละ ท่านคิดว่าหลี่ยุนเซียวนั้นจะสามารถรับการโจมตีได้กี่ครั้งล่ะ ท่านอาจารย์หวัง เฮ้ย อืม ข้านะ ข้าอยากให้หลันซวนมันพ่ายแพ้ แต่ว่านะ มันคงเป็นได้แค่ ความคิดที่งี่เง่าของข้าเท่านั้น <laughs> อะไรกัน รับการโจมตีได้กี่ครั้งอย่างนั้นเหรอ พวกเจ้าน่ะทำไมถึงได้คิดอย่างนั้น คารวะท่านอาจารย์ใหญ่
ท่านอาจารย์ใหญ่
ข้าว่านะ พวกเจ้าน่ะกำลังประเมินพลังของหลี่ยุนเซียวต่ำจนเกินไป บางทีการต่อสู้ในครั้งนี้ อาจจะน่าสนุกก็เป็นได้ ดูเหมือนว่าทุกคนนั้นจะไม่เชื่อกับคำพูดของท่านอาจารย์ใหญ่ ก็ดูจากออร่าพลังของทั้งสองคนสิครับ มันต่างกันจริงๆ ดูเหมือนว่าในตอนนี้นั้นหลี่ยุนเซียวเริ่มมีการเคลื่อนไหวแล้ว เพียงแค่หลี่ยุนเซียวเขาได้ก้าวเดินเท่านั้นทำให้อาจารย์ใหญ่ถึงกับตกใจเลยทีเดียว กำลังมีอะไรบางอย่างผิดปกติไปอย่างนั้นสินะ อากาศรอบๆหลี่ยุนเซียวนั้นเริ่มจะเปลี่ยนแปลงไปทุกย่างก้าวที่เขาได้ก้าวเดิน ต่างสั่นสะท้านไปทั่ว ดูเหมือนว่าท่านอาจารย์ใหญ่นั้นจะมองเห็นอะไรบางอย่างในตัวของหลี่ยุนเซียว เจ้าหนูคนนี้ ดูเหมือนว่า เจ้าหนูนี่นี่มันทักษะอะไรกันแน่เนี่ย เอ๋เอ๋ข้านึกออกแล้ว นี่โอ้นี่มันโอ้นี่มันเทคนิคการต่อสู้ขั้นสูงนี่ ว่าแต่ว่าเจ้าหนูนี่นะ เรียนรู้เทคนิคการต่อสู้แบบนี้มาได้อย่างไรกัน โอ้โห โอ้โห ท่านอาจารย์ใหญ่กำลังคิดอะไรอยู่กันแน่นะ นี่เจ้าขยะ เจ้าช่างกล้ามากนะเจ้าคิดจริงๆเหรอว่าเจ้าน่ะจะสามารถสู้กับข้าได้ ยังพูดได้ขนาดนี้ มันยังนิ่งอยู่ได้นี่หลี่ยุนเซียวเจ้าน่ะจะโอหังไปแล้วนะ นี่หลี่ยุนเซียวแต่ว่านะเจ้าไม่ต้องกลัวไปหรอกข้าน่ะไม่คิดจะฆ่าเจ้าอยู่แล้ว ข้าแค่ต้องการสั่งสอนเจ้าสักหน่อยให้เจ้าได้รู้ซึ้งว่าการที่มาลองดีกับข้าและตระกูลของข้ามันจะเป็นเช่นไร รับนี่ไปหลี่ยุนเซียว ดาบคลื่นเมฆาหมุน พลังอันรุนแรงและมหาศาลได้ถูกพุ่งไปใส่ตัวของหลี่ยุนเซียว ฝ่ามือดาบเมฆาหมุน ช่างร้ายกาจจริงๆแต่ดูเหมือนว่าหลี่ยุนเซียวของเรานั้นเขาจะสามารถหลบการโจมตีนี้ได้ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยไอ้เจ้าหลี่ยุนเซียวนั่นมันเร็วกว่าฝ่ามือของข้าอย่างนั้นเหรอ ฮะคิดว่าแกจะหลบพ้นอย่างนั้นเหรอเอานี่ไปอีกย่า ไม่ว่าหลันซวนจะทำการโจมตีใส่หลี่ยุนเซียวสักกี่ครั้งแต่ดูเหมือนว่าหลี่ยุนเซียวนั้นเขาจะสามารถหลบการโจมตีนั้นได้ อะไรกันเนี่ยเป็นไปได้อย่างไรกันเทคนิคการเคลื่อนไหวของมัน ดูเหมือนว่ามัน จะกำลังเดินอยู่บนอากาศอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย นี่ท่ากระโดดอย่างกับท่าเดินชมจันทร์ของวันพีซเลยครับ เอ่ออะไรกันนั่นเขาคิดจะทำอะไรกัน เอ้ย ช้าก่อนดูเหมือนว่าเจ้านั่น เอออะไรกันเทคนิคนี้ บ้านะข้าไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ข้าเห็นเลย ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการเคลื่อนไหวหรือแม้แต่การย่างก้าวของเจ้าหนุ่มนี่ เหมือนกัน เหมือนกันทุกประการ ใช่แน่ มันต้องเป็นอย่างที่ข้าคิดแน่ รูปแบบการเคลื่อนไหวเมื่อคู่นั้น เขาไม่ได้ตั้งใจจะหลบการโจมตีของหลันซวนแน่ ดิน น้ำ อากาศ โลก สวงสวรรค์ ไม่ไม่ผิดแน่ นี่มันเคล็ดวิชาคือการช่วงชิง พลังฟ้าดิน อึ้งสิครับ อึ้งสิครับ ท่านอาจารย์ใหญ่ ท่านพูดเรื่องอะไรกันแท้เนี่ย ทุกคนต่างอึ้งกิมกี่กันเลยครับผม ไม่ต้องห่วงครับ การต่อสู้ของสองคนนี้ จะจบลงภายในคืนนี้แน่นอน อาจจะแปลไม่ถูก หรือว่าแปลไม่ตรงตามเนื้อหา ก็ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับ